บอลวาล์ว พี วี ซี แบบสวมต่อกับท่อเหล็กยังไง วันนี้ผมมีคำตอบครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการต่อบอลวาล์ว พี วี ซี แบบสวมกับท่อเหล็กกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์วันนี้ก็จะมีบอลวาล์ว พี วีซี Winny Extra ต่อตรง พี วี ซี เกลียวใน กาวทาท่อ พี วี ซี เทปพันเกลียว ท่อเหล็กขนาด หนึ่ง นิ้ว ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว วันนี้เราใช้เป็นท่อขนาด หนึ่ง นิ้วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรก ใช้เทปพันเกลียว หมุนเข้ากับท่อเหล็กนะครับ หมุนเทปพันเกลียวไปให้แน่นนะครับ เพราะว่าเมนหลักของเราเป็นท่อเหล็กนะครับ เราต้องการที่จะต่อออกมาเป็นท่อ พี วี ซี และเป็นบอลวาล์ว พี วี ซี นะครับ หมุนต่อตรงเกลียวในเข้ากับท่อเหล็กนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ต่อท่อ พี วี ซี เข้ากับต่อตรงเกลียวในนะครับ โดยใช้กาวทาท่อ พี วี ซี เป็นตัวประสาน ต่อบอลวาล์ว พี วี ซี แบบสวมนะครับ เข้ากับท่อ พี วี ซี แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการต่อ บอลวาล์ว พี วี ซี เข้ากับตัวท่อเหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานได้เลยครับ